เจ้าหนู เจ้าหนู ออกมาคุยกันดีกว่า ออกมานี่สิ ส่งน้องสาวของเจ้ามาให้ข้าซะ
เนซึโกะ ปล่อยเธอซะ เนซึโกะหายไปแล้ว ฮะ เนซึโกะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ใจเย็นไว้ อย่าให้อารมณ์ชักนำ ไม่งั้นมันจะเข้าทางศัตรู เพ่งสมาธิสิ รวบรวมลมปราณ แล้วเค้นพลังออกมาใช้กระบวนท่าสุดท้ายที่แม่นยำที่สุด เพ่งจิตรวมปราณ ปราณวารีกระบวนท่าที่10สายน้ำไร้จุดจบ
หมุนอสูรโลหิตลงใต้มรณะ ข้าเริ่มเบื่อเจ้าแล้วล่ะ ลาขาด
พ่อเหรอ
ทันจิโร่ ใช้ปราณสิ รวบรวมลมหายใจ สมมติว่าตัวเองคือเทพสุริยัน
ระบำเทพสุริยัน ไร่รำ จะหยุดไม่ได้ วิ่งต่อไปเรื่อยๆรีบวิ่งไปปกป้องเนซึโกะให้ได้ เย้ สายสัมพันธ์ของฉันกับเนซึโกะน่ะ จะไม่มีใคร ตัดมันขาดได้
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โหฟาดฟัน บนเวทีสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ ขอบคุณทีมงานค่ะ ค่ะเหนื่อยไหมคะ ท่าทางจะเหนื่อยนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานเก็บอุปกรณ์นะคะโอเคค่ะ ถือพร้อมไหมคะโอเคค่ะค่ะเดี๋ยวแนะนำตัวนะคะชื่ออะไรคอสเป็นใครค่ะ
สวัสดีครับผมคามาโดะทันจิโร่
ตัวนี้
สวัสดีครับผมชื่อทีนะครับทีนทีเจตเป็นประยุทธ์ครับผมเนมคอสก็ทีนยัง ครับผมก็วันนี้ผมคอสมาเป็นทันจิโร่เอ้ยคามาโดะทันจิโร่ ครับผม
เหนื่อยน้องเหนื่อยนะคะค่ะ กรรมการคนไหนอยากคอมเมนต์ไหมคะ ให้เป็นพี่กุ๊กกิ๊กแล้วกันค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
โอเค ค่อยหายใจนะครับโอเค ทุ่มเทมากอันนี้เห็นเลยว่าทุ่มทั้งตัวนะครับตอนจบนี่เกือบตายจริงนะครับโอเคก่อนอื่นเลยก็ ผมชอบไอเดียในการแสดงนะครับเราไอเดียคือจริงๆไอเดียเนี้ย มันก็มีหลายคนเคยลองทำแต่ว่าเราทำออกมาแล้วมันดูสวยจริงๆนะครับแล้วก็ ผมคิดว่า เราก็อินกับตัวละครอยู่นะครับอาจจะมีบางช็อตที่แบบเหมือนลืมพูดนิดนึงก็มีนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับก็เห็นอยู่แป๊บหนึ่งแต่ว่าโดยรวมแหละเราอินกับตัวละครอยู่นะครับก็ ถ้าผมอยากจะแน่ผมอาจจะรู้สึกว่าอยากให้มันเกิดความแตกต่างระหว่างตอนช่วงที่ยังเป็นปราณวารีกับตอนเป็นไฟอ่ะนึกออกไหมคือหมายถึงว่าตอนที่เป็น ตอนเป็นอันแรกที่เป็นแบบ เป็นวารีเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องจัดเต็มมากก็ได้นะครับอาจจะคือจัดเต็มแต่ว่าไม่ได้แบบจัดหนักมากเพราะว่า พอถึงเวลาเราใช้ไฟปุ๊บอะ เนี่ยมันจะดูเป็นแบบหุ้ยโหไฮไลท์ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ แต่โดยรวมโอเคครับผมคิดว่าเราจัดการเวลาได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าถ้าเรานานกว่านี้เราคงแย่แน่นะครับก็ถือว่าเรารักษา energy ได้จนถึงจนจบเลยนะครับก็โดยรวมประมาณนี้แล้วกันครับ
ขอบคุณพี่กุ๊กกิ๊กค่ะขอบคุณน้องทีนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ